สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับใครเอ่ย
สวัสดีค่ะ กุ้งสุภาพรค่ะ
วันนี้จะไลฟ์สด
จะไลฟ์สดผ่านอ่าแฟนเพจของกุ้งเองนะคะ
ครับผม คือตอนนี้บ่ได้ไล่
กุ้งสุภาพรสายรักแฟนคลับ
บ่ได้ไลฟ์สดทางช่อง YouTube หลอยผ้ารอแหละพี่น้องนะครับเนาะอีกประมาณห้านาทีเดี๋ยวไลฟ์สดทางเพจ
ค่ะ
เพจกุ้งสุภาพรแฟนเพจนะครับเนาะ
ค่ะแม่
เดี๋ยวจะไหนฝากไปติดตาม ไปเบิ้งไลฟ์สดทั้งทั้งเพจกุ้งสุภาพรเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมเพราะว่าอาจารย์หลอยบ่ได้บ่ได้ไล่แล้วพี่น้องเอ๋ยนะครับผมเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วครับ
เปลี่ยนแล้วค่ะเดี๋ยวจะไล่ทั้งเพจกุ้งค่ะ
เปลี่ยนแล้ว ที่แรกว่าจะไล่สดทางด้านหลอยผ้าเลาะผ้ากินผ้าเที่ยวบ่ไล่แล้วพี่น้อง ขออนุญาตแฟนคลับ เอฟ ซี อาจารย์หลอยนะครับ ไปเบิ้งในเพจกุ้งสุภาพร
ค่ะ
เนาะอ่าโอเคโอเค thank you thank you
ว่านะครับ
โอ้ เอาโอเคได้เปลี่ยนแล้วพี่น้องนะครับเนาะจะ
ค่ะ ตอนนี้การไล่
ไปครับ
ทางแฟนเพจกุ้งเด้อพี่น้องเด้อเขาไปกดไลค์กดแชร์กำลังใจนะคะ
จ้า เขามาเบิ่งเนาะครับผม
กับอ่าการเปิดฤดูกาลของวงกองกังวานเขาเนาะ
ครับผมเมื่อนี้อยู่อำเภอโคกโพชัย
ค่ะเป็น ค่ะอำเภอโคกโพชัยค่ะจังหวัดขอนแก่น
ครับผมนะครับผมอ่ะ ครับผมเอาจะได้ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อเขามาเบิ่งไล่สดทั้งนี้
จ้า ฝากติดตามนะค่ะพี่น้องค่ะ เขาไปตั้งแต่เลยค่ะ
ครับผม เอาเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ พวกมันเราเดือดสตาร์กันตรงนี้ครับ
โอเคครับพี่น้องครับเริ่มไล่แล้วครับ ตอนนี้เขามาเบิ่งได้เลยพี่น้องเอ๋ย
พวกกับพี่คนนี้ครับทีมงานของสาวน้อยก็แล้วกันเด้อ
เริ่มไล่แล้วนะคะ
นะครับนำผลงานโตๆของ
จัดไปแล้วเด้อจัดไปแล้วเบิ่งดูขึ้นมาไป
แม่แม่ดวงใจวิไลพรมาฝากมาต้อนให้ความสุขกับพี่น้องครับเอาพี่น้อง
ไปไป
จัดไปแล้วจัดไปแล้ว
คุณพ่อเลยนะครับเด้อ
อันนี้ทีมงานแดนเซอร์ป่ะครับเนี่ย
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ผู้ใดซื้อบัตร
โอเคเริ่มไล่แล้ว
ใช่ค่ะทีมงานแดนเซอร์ค่ะ
ถึงรับเลยเนาะ
ทีมงานแดนเซอร์พร้อม
เสียค่าบัตร
นั่งกอกอ
หรือยัง
มาเลยนะครับคุณรับเลยครับเด้อพี่น้อง
แขกแมกอยู่ กำลังทาคืนพี่น้องค่ะ
จ้า
คุณรับนะครับ
พร้อมแล้วเนาะทีมงานน้องๆโอ้ยสู้ไหมสู้ไหม
บริวาร เพราะว่า ท่านให้ความอนุเคราะห์กับกันแล้วนะครับตรงนี้
เนี่ย
ส่งความสุขพี่น้องกันเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นคุณ
เลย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 
เออนี่เพื่อนว่ากันไร
สุภาพบุรุษคุณสุภาพสตรีคุณสุภาพกระเทยนะครับ
เริ่มไลฟ์แล้วนะครับพี่ เอาเลยเนาะ
ร่วมกันเต็มที่กันนะ
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวขอมาเบิ่งทางไลฟ์สดของ
เอาไปแล้วบทเพลงที่ ห้อยหักจากเสียงพิณครับบทเพลงเก่าๆของคุณเพลงวิไลพรครับ
เพจ อ่ากุ้งสุภาพรนะพี่น้องเด้อเพราะว่าจ่าร้อยบ่ได้ไลฟ์สดแล้ว สู้ไหมสู้ไหม จัดไปจัดไป
นั่งกอกอแขกแมก
เอาโอเคพี่น้องขอแก้ข่าวครับบ่ได้ไลฟ์สดทั้งช่องหลอยผ้าเลาะแล้วพี่น้องนะครับ มาเปิงมาเบิงทางเพจ
ไปแล้วคือสองหานะครับ
กุ้งสุภาพรนะพี่น้องเด้อเอาโอเคครับพี่น้องเริ่มไล่แล้วครับผม